สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยน่าใช้1คันนะครับสุดหรูเลยครับสำหรับรุ่นนี้ Nissan Sylphy นะครับเครื่อง 1,600 ตัวท็อปปี 2012 มือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยไม่เคยชนนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังครับรถงามมากๆนะครับคันนี้ออปชั่นพอมีนะครับมี push start นะครับพวงมาลัย multifunction มีแอร์แถว2นะครับ center lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับเป็นตัวท็อปปี 2012 เลยครับสีสวยๆสภาพงามๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับขับใกล้ขับไกลรับไปด้วยครับคันนี้มีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานมีแอร์หลังแล้วก็มี push start นะครับรถสภาพครบจบแน่นอนนะครับ 189,000 บาทนะครับผ่อน 4,100 โดยประมาณเครดิตดีออกรถ0บาทมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับคันนี้สภาพงามกริบเลยนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับสีสวยคันนี้สีเทาดำนะครับเทาดำภายในตกแต่งลายไม้นิดหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับเบาะหนังสภาพสวยครับเบาะหนังเดิมโรงงานชุดแต่งรอบคันสีงามเต็มๆแบบนี้นะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับเรียกว่าเป็น VIP น้อยๆได้เลยครับสำหรับเซลฟี่รถโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานได้เลยครับไม่อายใครแน่นอนผ่อน 4,100 โดยประมาณนะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยคัดเช็คเรียบร้อยนะครับชุดแต่งก็งามสีก็งามภายนอกภายในครบนะครับใครที่สนใจนะครับชอบนิสสันชอบค่าย Honda นะครับเซลฟี่ถ้าเทียบในกลุ่มเดียวกันนะครับก็จะเป็นอันติสแล้วก็ซีวิกนะครับ ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้ของเซลฟี่เขาทำมาดีครับออปชั่นจะเยอะกว่าอีก2เจ้าแน่นอนนะครับทั้งพวงมาลัย multifunction มี push start มีแอร์หลังนะครับก็ถือว่าล้ำเข้าไปอีกหน่อยใครชอบเซลฟี่ใครชอบนิสสันคันนี้ถือว่าสวยนะครับจอ Android เต็มเต็มตาไปเลยนะครับคุ้มสุดๆนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับราคา 189,000 บาทนะครับราคานี้นะครับเตรียมตัวเตรียมใจมาจ่ายตังค์ได้เลยครับขายไม่แพงแล้วครับงดต่อรองถ้าผมจะขายแพงผมจะขาย 199,000 ก็จะใช้ต่อ 10,000 เลยครับฉะนั้นผมเปิดราคาไปเลยครับ 189,000 ใครเข้าใจเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับประหยัดนะครับเป็นเครื่อง 1,600 นะครับกินน้ำมันไม่แรงนะครับก็พอประมาณสำหรับเครื่อง 1,600 นะครับแล้วก็ผ่อนชิวๆนะครับนี่ครับถ้าใครอยากหารถสวยๆใช้งานนะครับ ยังเน้นทุนน้อยๆสภาพดีๆตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับตกแต่งลายไม้ทำงามเลยครับภายในสวยภายนอกงามสุดหล่อขับไปหรูไม่อายใครแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับ